สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รวย Channel สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรปักหลักสิบบนแบบสองตัว เป็นสูตรเดินดีที่เข้ามาต่อเนื่องหกงวดติด งวดที่เจ็ดงวดนี้ผมจะมาคำนวณให้กันสำหรับที่ติดตามอยู่ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนนี้ที่เห็นก็จะเป็นสถิติที่สูตรเดินมาต่อเนื่องนะสำหรับสูตร หลักสิบบนสูตรนี้จะเป็นแบบสองตัวครับ งวดที่ผ่านมาครับหลักหน่วยผมก็เน้นไปที่เลขเก้าเนาะเพราะว่า เลขเก้างวดที่ผ่านมาชนหลายสูตรนะครับอ่า นี่คือข้อมูลนะงวดที่ผ่านมาเนาะหลักหน่วย จะมีสูตรตัวเดียวได้เลขเก้านะ อ่า เข้าที่หลักหน่วยถูกแปดงวดติดนะเลขวิ่งตัวเดียวก็เน้นไปที่เลขเก้างวดที่ผ่านมา อ่าหลักสิบงวดที่ผ่านมาผมก็เน้นไปที่เลขเจ็ด อ่าหลักสิบในงวดที่ผ่านมาก็เน้นไปที่เลขเจ็ดเนาะมีชุดเน้นจะเป็นชุดเจ็ดเก้านะครับ วันนี้มาที่สามคู่เนาะเข้าที่คู่เจ็ดเก้า ออกเจ็ดเจ็ดเก้าเลขวิ่งก็เน้นไปที่เลขเก้านะครับวิ่งเก้าเนาะ เห็นไหมครับ ที่ผมเน้นให้ก็จะเป็นมีเก้ามีเจ็ด ก็เข้าที่ชุดเจ็ดเก้านะอันนี้คือข้อมูลในงวดที่ผ่านมาเนาะ แต่ที่พลาดไปก็คือหลักร้อยนะงวดที่ผ่านมาหลักร้อยหลุดนะครับก็มีที่ผมมาสรุปให้เนาะหลักร้อยหนึ่งกับสอง นะก็เข้าสองตัวคือชุดเจ็ดเก้าที่เป็นชุดเน้นเนาะ เห็นไหมครับหลักสิบก็ยังเข้าอยู่นะหลักสิบที่ผมเน้นให้ไปก็จะเป็นเลขคี่ครับหลักสิบงวดที่ผ่านมานี้มันเลขคี่มีเก้ามีห้ามีเจ็ด นะครับสามคู่นี้นะออกเจ็ดเก้า นะครับคลิปนี้ผมก็จะมาคำนวณให้ดูนะส่วนที่เป็นสูตร หลักสิบบนนะสูตรนี้ที่ได้หกกับเจ็ดสูตรนี้นะก็เดินมาหกงวดติด นะครับ ส่วนอีสูตรได้สี่กับเจ็ดเนาะสูตรนั้นก็ลงให้แล้วนะครับ อ่าสูตรวิ่งนะสูตรที่ได้เลขเก้าสูตรนี้สูตรเก่าที่ยังเข้าสูตรนี้ลงให้แล้วนะครับแต่ที่ผมจะมาคำให้ดูในคลิปนี้จะเป็นสูตรหลักสิบสูตรที่ได้หกกับเจ็ด สูตรนี้เข้ามาอ่าหกงวดติดงวดที่หกได้หกกับเจ็ดออกเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดมาที่หลักสิบครับ อ่าท่านที่สนใจสูตรหลักสิบสูตรนี้มาดูครับ งวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินคืองวดที่ออกศูนย์ สี่ สี่ครับ ทำให้สี่กับห้าออกศูนย์ สี่ สี่ เลขที่มาหลักสิบเลขสี่ งวดที่สอง ทำได้หนึ่งกับสองออกสอง สอง หนึ่งเลขที่เข้าหลักสิบเป็นเลขสอง ถูกเป็นสองงวด งวดถัดมาครับงวดที่สามทำได้สามกับสี่ออกแปด สี่ สาม ก็มาที่ถึงสองตัวเนาะก็เข้าที่สิบหน่วยงวดเลขที่เข้าหลักสิบเป็นเลขสี่ครับถูกเป็นสามงวด ทันไหมครับงวดที่ งวดที่สี่ ทำได้หกกับเจ็ดออกแปดหกสามเลขที่เข้าหลักสิบเป็นเลขหกครับ ถูกเป็นสี่งวด ต่อมางวดที่ งวดที่ห้า สูตรนี้ทำได้เก้ากับศูนย์ออกสองศูนย์เก้าครับเลขที่เข้าหลักสิบเลขศูนย์ ถูกเป็นห้างวด งวดที่หกที่ผ่านมา เด่นหกกับเจ็ดก็เน้นเป็นเลขเจ็ดออกเจ็ดเจ็ดเก้าเลขที่เข้าหลักสิบเลขเจ็ด งวดที่ผ่านมาหลักสิบผมก็เน้นไปที่เลขคี่เนาะ ก็จะมีมีเก้ามีห้ามีเจ็ดนะมีห้าเก้าเจ็ดนะครับนี่มีหลักสิบ ก็เป็นเลขคี่ทั้งสามตัวในงวดที่ผ่านมา ออกเจ็ดเก้า นะครับอ่าสูตรนี้เข้ามาหกงวดติดเนาะ อ่า ซึ่งงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะที่ผมจะมา อ่า คำนวณให้ดูกันนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่ ก่อนจะไปดูงวดใหม่มาดูนะสถิติสูตรนี้ นะมาดูกันว่าสูตรนี้เดินมาหกงวดจริงหรือเปล่าเนาะผมจะคำนวณดูตั้งแต่ในงวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ วิธีคิดสู่หลักสิบสูตรนี้นะเด่นสองตัวเดินดีนำหลักแสนบนหนึ่งครั้งหลักหมื่นบนสองครั้ง หลักพันบนหนึ่งครั้งสิบบนบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามบนหนึ่งครั้งบนที่เจ็ดคงที่ครับ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกสอง สิบสองบวกสิบแปด สิบแปดบวกเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ดของได้สามสี่เนาะเด่นตัวแรกที่ได้ก็เลขสี่ครับบวกไปหนึ่งได้ตัวได้ห้านะครับ เลขหกศูนย์สี่สี่ครับ งวดถัดมางวดที่สองครับ ในงวดที่สองสูตรนี้ทำได้หนึ่งกับสอง งวดนั้นเข้าสองตัวเนาะออกสองหนึ่ง นะครับท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณเทียบนะครับ วิธีคิด หลักแสนบวกหนึ่งครั้งหลัก หมื่นบวกกันสองครั้งหลักพันบวกหนึ่งครั้งหลักสิบบนบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งครั้งบวกที่เจ็ดคงที่ครับ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดบวกหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกสี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่สามเอ็ดบวกแล้วได้หนึ่งกับสองครับในวันนั้นออกสองสองหนึ่ง สองเข้าที่ตำหลักสิบครับถูกเป็นสองงวด งวดถัดมา งวดที่สาม ในงวดที่สามทำให้สามกับสี่ออกแปดสี่สามครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดหลักแสนบนหนึ่งครั้งหลักหมื่นบนสองครั้งหลักพันบนหนึ่งครั้งสิบบนบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามบนแห่งบนที่เจ็ดคงที่ครับหนึ่งบวกหก เป็นเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่บวกสองเป็นสิบหก บวกด้วยเจ็ดคงที่ ที่ยี่สิบสามบวกมีหนึ่งได้ตัวเลขสี่เนาะวันนั้นออกแปดสี่สาม เลขที่เข้าหลักสิบเป็นเลขสี่ถูกเป็นสามงวด งวดถัดมางวดที่สี่ครับ สถิติในงวดที่สี่ทำได้หกกับเจ็ดงวดนั้นออกแปดหกสาม วิธีคิดหลักแสนบนหนึ่งครั้งครับหลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักพันบนหนึ่งครั้งสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วย ครั้งที่สามบวกกันหนึ่งครั้งบวกที่เจ็ดคงที่ครับ มาลองบวกเทียบดูครับนี่จะเป็นวิธีคิดสูตรหลักสิบบนนะครับ หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดบวกสี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเก้า สามหกบวกแล้วได้หกกับเจ็ด ในงวดที่สี่ออกแปดหกสามครับ เลขที่เข้าหลักสิบในงวดนั้นคือเลขหกเข้าหลักสิบถูกเป็นสี่งวดครับ ถัดมาก็จะเป็นงวดที่ ห้า สถิติงวดที่ห้าในงวดนั้นทำได้เก้ากับศูนย์งวดนั้นออกสองศูนย์เก้าครับ ท่านผู้ชมมาลองคำนวณดูครับนำหลักแสนบนหนึ่งครั้งหลักหมื่นบนสองครั้งหลักพันบนหนึ่งครั้งสิบบนบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามบวกกันหนึ่งครั้งบวกที่เจ็ดคงที่อีกครั้งนะครับ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า บวกหกเป็นยี่สิบเอ็ด บวกหนึ่งยี่สิบสองบวกด้วยเจ็ดคงที่ได้ยี่สิบเก้าเด่นตัวแรกที่ได้คือเลขเก้าครับบวกมีหนึ่งได้อีกตัวคือเลขศูนย์ ถ้าจะแปดหกสามออกสองศูนย์เก้านี้วันนั้นครับ เลขที่เข้าหลักสิบคือเลขศูนย์ นะถูกเป็นห้างวด สูตรนี้ครับเข้ามาหกงวดติดนะสถิติสูตรนี้เข้ามาหกงวดงวดที่หกที่ผ่านมาทำได้หกกับเจ็ดเลขที่ออกเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าครับก็มาที่ร้อยสิบงวดที่ผ่านมาออกเบิ้ลเนาะ ที่ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดสำหรับสูตรหลักสิบสูตรนี้นำหลักแสนบนหนึ่งครั้ง หลักหมื่นบนสองครั้งหลักพันบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามบนหนึ่งครั้งบนที่เจ็ดคงที่ครับ ทีนี้ท่านผู้ชมก็มาลองบวกเทียบดูครับ เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามบวกสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดยี่สิบหก บวกแล้วได้หกกับเจ็ด เลขที่ออกคือเจ็ดเจ็ดเก้า สูตรนี้เข้ามาหกงวดครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่เจ็ดนะที่ผมจะมา คำนวณให้ดูกันนะงวดนี้นะท่านที่สนใจสูตรหลักสิบสูตรนี้มาลองคำนวณดูครับหลักสิบงวดนี้จะเป็นเลขอะไรเนาะจากสูตรเดือนที่สูตรนี้นะที่เข้ามาหกงวด วิธีคิดครับหลัก หลักแสนบวกหนึ่งครั้งหลักหมื่นบวกสองครั้งหลักพันบวกหนึ่งครั้งสิบบนบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่ครั้งที่สามบวกหนึ่งครั้งครับบริเจ็ดคงที่ครั้ง ทีนี้ท่านผู้ชมก็ลองบวกดูครับ แปดบวกเจ็ด เป็นสิบห้าบวกเจ็ดยี่สิบสอง บวกแปด สามสิบบวกด้วยเจ็ดคงจะสามเจ็ดเนาะเด่นตัวแรกที่ได้ก็เลขเจ็ดบวกด้วยหนึ่งได้อีกตัวเลขแปดครับ วันนี้ครับ หลักสิบบนนะเด่นเจ็ดกับแปดเนาะ วันนี้เป็นงวดที่เจ็ดเด่นที่เจ็ดกับแปดนะนี่คือหลักสิบงวดนี้ที่ได้จากสูตรเดินดี นะครับถ้าเรา ชอบสูตรนี้ก็แคปหน้าจอกันไว้ครับ นี่คือข้อมูลนะครับปรับหลักสิบวันนี้ วันนี้เป็นงวดที่เจ็ดครับ ทำได้เจ็ดกับแปดเด่นที่หลักสิบ สูตรจะเดินต่อไหมก็มาลุ้นกันครับ วันนี้ครับหลักสิบเด่นเจ็ดกับแปดนะถ้าเราจะยึดตามสูตรนี้ที่ทำได้เด่นเจ็ดกับแปดครับ นะเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปด นำไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ